เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม NUTNGa นะครับเรานี้เราอยู่กันในเกม grandalfheim ครับผม เกมนี้นะครับเป็นเกมที่กำลังจะมาในปีนี้เลยนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าผมเนี่ยเห็นแล้วว้าวมากๆนะครับ เกมนี้นะครับมีแรงบันดาลใจมาจาก anime เรื่องSword Art Online นะครับ คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเดาได้ไม่ยากนะครับ ตัวงานตัวกราฟิกเนี่ยผมยังไม่ได้เข้าไปดูเลยนะครับ นี่คือเพิ่งมีโอกาสได้เข้ามาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูไปพร้อม ๆ กัน เมื่อพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe แล้วไปรับชมกันเลยครับผม Let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ CloudBux ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่CloudBux กล่องสุ่มตัวรับงบ 49 บาท มีโอกาสได้อีกิจ 5%ไปจัดกัน ซื้อเลยได้รหัส 100%ได้อีกริดจริง ๆ ด้วยโคตรคุ้ม DZEEDSHOP มีไก่เพชร ไก่เวลเริ่มต้นที่ 19 บาทเท่านั้น รวมถึงตัวรับขายทุกตัว ขายเพชรและของต่างๆในเกมด้วย ใครสนใจเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอพูดถึงตัวเกมก่อนนะครับ ตัวเกมนี้เนี่ยผมได้สำรวจมาระดับหนึ่งเนาะ ตรงนี้ไปหาข้อมูลมาว่าจะเปิดประมาณวันไหน ซึ่งเขาแจ้งว่าไม่มีวันเปิดที่แน่นอนนะครับ แต่เขา ตั้งใจว่าจะเปิดก่อนสิ้นปีนี้หรือว่าก่อนปี 2025 อันนี้เขาเขียนไว้เองเลยนะครับใน Discord เนาะ ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเขาไม่พร้อมเนี่ยก็จะเปิดให้เล่นอยู่ดี อ่ะตรงนี้ผมชอบนะ แล้วเขาบอกว่าเขาจะค่อยๆอัปเดตไปเรื่อยๆในขณะที่เปิดให้เล่นแล้วนะครับ ตรงนี้หวังจริงๆว่าจะมาเร็วๆนี้นะครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่รอนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูระบบกันเลยดีกว่านะครับ โอเค ตรงนี้จะเป็น body นี่ทรงผมฮะ เลือกทรง โอ้ ผมขยับตามแรงลมด้วยให้ตายเถอะ โอ้ย แล้วทรงผมเยอะหรือเปล่าเนี่ย เอานี้แล้วกัน ดูเท่ไหมอะ เฮ้ย แต่โมเดลแม่งเอาเรื่องว่ะ นะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ย อันนี้ดีกว่า อันนี้แล้วกัน เอานี้แล้วกัน ปิดหน้าหน่อย skin tone สีผิว อ่ะ ผิวนี้กำลังดี ตัวผู้ชายแล้วตัวผู้หญิงอะ เลือดเพศไม่มีผลเหรอ อันนี้ไม่รู้นะ โอเค custom ไหมมี reroll ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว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 ขอ back ก่อนขอ back ก่อนเดี๋ยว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 ค่อยไป เดี๋ยวค่อยไปข้างบนเนี่ยน่าสนใจมากเดี๋ยวขอ เอาเลยนะ สีผิวสักประมาณนี้เปลี่ยนทรงผมหน่อยมันปิดหน้าปิดตาไปอันเนี้ยชอบเลยอะ โอเค อ่ะไปดูที่หัวข้อ reroll แล้วกันนะครับ นี่เลยผมสนใจเป็นพิเศษมี card reroll ด้วย ก็จะมี current card Swordsman เลือกไม่ได้นะ ต้อง reroll ว่ะ อ่ะ spin ดู Berserk ว่ะ Berserk อ่ะไอ้สักหน่อยดิ Berserk อู้ Berserk มันเกลือเหรอทำไมมัน ออกง่ายจัง เอ้ย แปลกๆแล้ว แปลว่าตอนแรก Swordsman อ่ะดีแล้วนะครับเฮ้ย Berserk เกลือปะเนี่ย เอาชิบหายแล้ว โอเค ได้เป็น Bow Master แม่งเอ้ย จะมาดูดาบ <laughs> โอเค จบงี้ก็ไม่ว่ากัน เราต้อง black ป่ะ โอ้โห ถือธนูและโยกใหญ่ โอเค กด save กด exit ตรงนี้เหรอ โอเค มาแล้ว enter name ว่ะ แน่นอนมันก็ต้องเป็น N U T โอ้ยพิมพ์ไม่ได้ด้วยนะ เราต้องกดตามนี้เขาด้วยนะ N U T แล้วก็เป็น N G A นามสกุลเราถูกแล้ว นี่เลย คุยเอาวะ โพก้า อะไรอะสลาเมนเดอร์ฮะ มีให้เลือกอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย เกมดีอะ เลือกคาร์ดแล้วมันมี Dark Magic Wind Magic Earth Magic Beast Magic Water Magic Time Magic ว่ะ Music Magic เอ้ย อะไรอ่ะ มันเยอะจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีเลือกเวทด้วยเหรอ มันเป็นอะไรดีวะ น่ะ น่ะ เกมมึงน่าสนใจขนาดเนี้ย เลือกไม่ถูกดิ พอเลือกแล้วมันน่าจะได้ครั้งเดียวเอา อะไรดี อันนี้มันคืออะไรอ่ะ Form Ancient Rune Magic นี่ก็ไฟอ่ะ มันก็ต้องตัวเอาอะไรดีวะ เอาอันแรกนะอันแรกอันแรกโอ้ยเลือกไม่ถูกอ่ะ เยอะอ่ะ อุ้ยเกมดีอ่ะ น่าเล่นว่ะ มาแล้วโอ้โหงานภาพ ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้ ผมไม่เคยเล่นเกมที่ภาพดีขนาดนี้มาก่อนเลยโอ้โหมังกรมาเป็นตัว เห็นหรือเปล่าบนหัวผมอะท่านผู้ชม เกมดีอะ โอเค โหดูดิ เชี่ยงานโมเดลงานผม วิดีไปหมดเลยอะ กดอะไรตีอะไรกันบ้างเนี่ยกด F box อ่ะฮะ F U S D กดชิปวิ่ง วิ่งก็มีเอฟเฟกต์โอ้โห Q dash อ่ะฮะรู้เรื่อง เกมดีเกิน เริ่มไงดีอะ มี quest ให้รับหรือเปล่าไม่มีไม่ใช่ เฮ้ยมีคนด้วย เฮ้ยนายชูคิริโตะนี่หว่า เฮ้ยเขาบอกคำว่ะ เฮ้ยบินได้ด้วยเหรอ บินยังไงเดี๋ยว รอกูก่อน โอ้โหมีบินด้วยโอ้ย ตื่นเต้นอะ โอ้ยบินได้ด้วยไอ้เหี้ย มีม้าด้วยมีสัตว์ขี่ปะเนี่ยตามไปก่อนตามไปก่อนไม่รู้วิสู้ว่ะ วิงานสู้กันเขาจะสู้ให้เราดูว่ะเอาดิเอาดิเอาดิ ไหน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 ขอติดจอ ขออนุญาตติดจอเลยครับ เอาดิเพื่อน อันนี้เป็นลานเหมือนจะเป็นลาน PVP นะครับ เอาดิมึงใส่กันสักทีดิ เอาเลย ไม่ต้องพิมพ์คุยกันแล้วโหดูดิ พี่ทำดีอ่ะ อุ้ย เอาดิเอาดิ คิริโตะสู้หน่อยเว้ย โอ้โห berserk แม่งสับยับเลย อุ้ยอุ้ย berserk เลือดลดเยอะจัด ยังไง อุ้ยเอาดีๆ โอ้มึงอย่าให้เสียชื่อคิริโตะนะ เขาบินกันยังไงวะแม่งมีบินด้วย อะไรอ่ะจะชวนไปไหน เอานี่สู้แล้วเหรอ โอ้นี่เล่นดีเผลอนะ โอ้โหแม่งลากกูมาตุ๋ย ไอ้เหี้ยนี่ เหี้ยนี่ลายนังนะ มาดิมาดิ เจอนักธนูหน่อยปะล่ะ ผมยังงงๆปุ่มอยู่ มาดิ โอ้โห ธนูกูมัน ไม่ตีเลยวะ มาดิมาดิมาดิฟาดด้วยลูกธนูมาดิ เฮียเอ้ยมึงเป็นนักธนูทำไมถ้ามึงไม่ยิงธนูเนี่ย เคยมีใครบอกไหม โอ้โหยับ มาดิ มันตีไม่เข้าเลยวะธนูกูแม่งกากจัด มาดิ ธนูกู มาดิมาดิไอ้เหี้ยธนูกูได้แค่นี้ไอ้อ๋อโอ้เสียดาย กูคาซอยแม่ทิ้งทำไมเนี่ย มาดิดิ มาดิมาดิ ไอ้เหี้ยมันกูยิงธนูไม่เป็นหรือเปล่าวะ แน่เชิงหนานักนะมึงอะ ดิ ว้า เหี้ยธนูมันกากจังวะ โอเคครับท่านผู้ชมก็เอาไปแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับอับอายขายขี้หน้ามากพอแล้วนะ สู้ไม่ได้เลยคือคาธนูแม่งกากมากนะครับ คือผมไปดูมานะว่าทำไมธนูเรามันถึงยิงไม่ออกมันน่าจะยังไม่เสร็จดีนะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมกดเปิดกระเป๋าตรงนี้เป็นหน้าเปิดกระเป๋านะครับนี่เลยมันมี wooden arrow ครับหรือว่าลูกธนูเนี่ยแต่ผมกด equip ไปแล้ว ซึ่งมันไม่ได้นะครับแล้วก็มีเรื่องของสกิลอีกน่าจะตามมาในอนาคตนะโอ้โหแต่ว่า คาร์ดที่เลือกเล่นเยอะมากนะมี Axe Spear Sword Cutlass นะครับเคียว Hammer Rapier Gauntlet Dagger Short Sword Great Sword Bow แล้วก็ Magic Staff โอ้โหคือเยอะมาก นะครับ นะแต่เกมยังไม่เสร็จเนาะอันนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับ แต่ก็นั่นแหละไอ้คาร์ดโบปัญญาอ่อนนี่แม่งโง่จัดเลย <laughs> ตีใครไม่เข้าเลยนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมไม่รู้ว่าเปิดเผยข้อมูลได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนั้นงานกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่รบกวนเวลาทุกท่านแล้วขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย